สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนตุลาคมนี้กับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับที่จะมาทำนายดวงการงานของท่านว่าดวงการของท่านในเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีกรกฎตลอดเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาที่อักษรรูนตัวหนึ่งเลยครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่ามานาสขึ้นมานะครับมานาตัวนี้เป็นรูนที่บอกได้ว่าสภาพดวงการทำงานเราในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกเซ็งๆเบื่อๆมีความรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยมันขาดสีสันเสียเหลือเกินการทำงานเราในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็จะมีความเหงาๆอ่ะเหมือนกับว่ามีเพื่อนร่วมงานก็จริงนะมีคนรอบข้างก็จริงนะแต่เรารู้สึกเหมือนเราทำงานอยู่คนเดียวประมาณนี้ขึ้นมานะครับในเรื่องของการทำงานของท่านที่เกิดราศีกรกฎแล้วบอกเลยว่าในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีความแบบไอเดียตื้อๆผมทายว่าการคิดแผนงานการคิดค้นงานในเดือนนี้ก็จะมีความรู้สึกแบบมันเหมือนกับมันมีแต่หัวคิดเดิมๆเซ็งๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับอย่างเดียวครับก็ลองเน้นนะครับในเรื่องของการหาเวลาไปพักผ่อนให้สงบๆบ้างนะครับจะทำให้เรื่องการงานเนี่ยดีขึ้นนะฮะหากท่านต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกครับ เราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ